แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่น ผู้สาวจากเมืองหมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่ซัมสู เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้นด้วยใจหมายมุ่งขอพรปู่ใหญ่ซัมสู โปรดเมตตา อีลา เนเดอ สวัสดีจ้า ถือขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจ กราบพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่มือซ้ำสู ขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยพยุงเส้นทางสายนี้ให้มีผู้คนเมตตาจากวันนั้นนะเริ่มต้นมาจากสีกระดัวโรงเรียนเชิญชวนและไปประกวดแข่งวงดนตรีชิงช้าสวรรค์รายการนั้นได้ออกทีวียืนบนเวทีจุดประกายให้มีความฝัน ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ยังจำได้ดีเส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟนแฟน เสียงลำใส่แค้นออดออดเอาเสียงลำมาออดออดขอพรหน่อยพระเจ้าใหญ่ให้ไปรับทองได้ไปลืมทรงอยู่ถนนไว้ให้อยู่ในอยู่ในวงการขอให้ได้ดังนั่นคือพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมพระคุณขอแฟนกรุณอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ ขอเสียงหนาเวทีได้ป่จ้า ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ยังจำได้ในเส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟนแฟน เสียงลำใส่แค่อ่อนอ่อนเอาเสียงลำมาอ่อนอ่อนขอพรหน่อยพระเจ้าใหญ่ไปรับทางใดแฟนลืมทรงอยู่ถนอมไว้ให้อยู่นานอยู่ในกองการขอให้เด่นดังแอนคือพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีอย่าไม่ลืมพระคุณขอแฟนการุณอย่าลืมเด้อ ขอ แฟนการุณ อย่าลืมเด้อ เออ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  สวัสดีค่ะพวกเราอรดีแบนแอนอรดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจในค่ำคืนนี้นะคะกับงานนมัสการพระธาตุเชิงชุมและก็ไหว้หลวงพ่อพระองค์แสนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะณสถานที่แห่งนี้วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร กราบนมัสการทางด้านท่านเจ้าวาดพระวัดพระธาตุเชิงชุมด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับเฮียเอกเดอะวันกรุ๊ปด้วยพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะที่มอบโอกาสดีๆและก็มาดูแลกับทีมงานแอนอรดีในค่ำคืนนี้ค่ะงานหลายวันหลายคืนกับงานนมัสการพระธาตุเชิงชุมค่ะหลายปีที่บ่ได้มีโอกาสมาเลย
ครับ
สมัยตะกี้ถ้าสมัยเลยเป็นสาว
เป็นเพราะตั้งแต่เป็นสาวเลยบ่
เอ้ย สาวเป็นสาว
ตอนนี้ก็สาวมันบ่อ๋อ
สาวอยู่ แต่ว่ากับ สาวหน่อยก็เก่า
ลืมแล้วเด้
<laughs> ตะกี้เคยมาล่ำตาอยู่ปฐม
อ่า
มามามาอยู่นี่ตั้งแต่อยู่น้ำปฐมบันเทิงศิลป์
แต่โดนๆแล้ว ครับผม
นะคะ ก็ได้มีโอกาสมางานวัดทุกๆปีพี่น้องก็ยังให้กำลังแรงใจหลายคือเก่านะคะวันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราทีมงานอรดีแบนด์ค่ะ ออกมาตั้งวงเองในสี่ปีละจ้าแม่ <laughs> นะคะมาพร้อมกับพี่ๆนักดนตรีด้านหลังเลย แล้วก็ด้านข้างน้องยูโร ชลพลค่ะผู้บอจากเมืองขอนแก่นค่ะฝากตอนพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครนำนะคะ โอ้ดีใจ
มื้อนี้ถือว่า
มาพี่น้องคือจังสิมานั่งฟังล่ำแต่น้องสิได้ล่ำเลียงให้เพิ่นฟังบ่ดี
มานั่งเบิ่งดีแต่เน้องพี่แอนเนาะ
เฮ้คันหามีแต่เพลงเร็วหลายก็ว่าเป็นหยังดอกเนาะถือว่ามวนไปน้ำกันนะคะ
ครับ
ผู้มักเตยกับมักผู้มัก
ผู้มัก
เบิ่งกับมักคือกันแต่ว่าก็ยังจะมีหลากหลายรสชาติหลากหลายโชว์ตามแบบฉบับของแอนอรดีนะคะสองชั่วโมงเต็มอิ่มขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
เบิ่งกับมักเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวสิมีบาท เพิ่นไปขอ บริจาคให้พี่น้องในซอยเฮ็ดบุญไปน้ำกันนะคะในมือนี้ค่ะ ละเห็นว่าน้องผู้หาย อย่าฝ่านายหันนี้ เห็นว่าดำปีปี อย่าฝ่าขี้ดอกเครือกาย ขอเบานำในเด้อชายอาอย่างนี้ บ่แนม ลอ พี่น้องมาเอาบุญอย่าลืม รวมเฮ็ดบุญน้ำกันนะคะตามกำลังศรัทธานะคะ เฮ็ดบุญน้ำกันในช่วงปีใหม่ บ่าวเดินนี้สาวผู้หาย บ่น้ำอายอายบ่มอง ทุกพัดบ่ว่าดีมีจังเอิญพี่น้องเขาบ่มองน้องแสนซึ้ง สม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 น้ำหน้า อยากเป็นบาฮักเขาเอง ฮักอีหลีอลอน้องคิดต่อแต่เขาลีตอนเฮาเบาบ่แค่ คนจนแพ้ผู้มีเงินขังน้ำตายังบ่อยู่คนจนแพ้ผู้มีเงินขังน้ำตายังบ่อยู่เศร้าใจอีนังก็สู้เจ็บซ้ำคือสดเจ็บมากล้นนักหน่วงสมในเจ็บปานใดก็สิทนได้เขามีป้ายสีแดงเขาเสิร์ชเลยนี้บ่เอิญตามงอที่หน เกิดมาจนทนเอาหน่อย น้ำตาย่อยอายบ่สน โอ้คนจนอย่างน้องอายมามองตามใจโง่เท่าไรเมียเขา สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจริงนอเรา แรกรักเคยเอาใจพอคนใหม่เลยเศร้าหันไปเอาใจเขาแทน แหวนวงน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยื่นเขาใส่แหวนวงน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยื่นเขาใส่นิ้วใส่สายยาวๆใส่รวยหมอแท้ใส่แหวนค่ะบ่แม่นฮักกันอะไรเลยคนที่เบิกกันในบัญชีอายบ่มีความหมายก็นางลอย ก็น้ำน้องเออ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 ละนา มื่อนี้ได้เงินรางวัลหนาเวทีจักบาทบ่ลูก ผู้ตะวาขออนุญาตรวมทำบุญกับพี่น้อง สกลนครพี่น้องที่มาในงานในมือนี้ทุกบาททุกสตางค์ของพวกเราทีมงานอรดีแบนด์นะคะ สาธุไปด้วยกันค่ะ พันห้าได้หนอสิจกเติมอยู่จ้า อ้าวป่า เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนั้นให้มาเจอ น้องเอียงละเมอไม่มีเงาให้เห็นล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นสายลาวสายแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อนสวงหนุ่มเมืองดังๆอายทำให้ช้ำดวงแดงอายนั้นไปแค่แค่สาวไม่อื่นมายืนควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งดวงน้ำตาสาวนาลีลวงอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาวอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาวขอบคุณค่ะ แน่พี่จ๋าสาวลำปาวผิดบังเรือฮักกี่แค่ไอ้สงการมาหัวมาฟังความไอ้เบาเลยสอบว่าเจอเบอร์เธอเลยยกเกินคนเดียวสายใจเลียวหัวใจมองมาหาน้องกัดคอละกัดของแน่ได้กัดคอละกัดของแน่ได้เด้อเข้าใจไอ้บ่เฉลยเอ้าน้องเหลือเร็วพังเบอร์จับต้องไม่เคยอาศัยตาสอดแนวมาคำเดียวนั้นก็คือไอ้นั่นจะสายเพื่อเราคอยคุณจากเช้าจนบ่ายเสียสูงหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี โบกมือได้จ้า โอ้ยเด็กชายเสียงที่บางอีบางหัวมาฟังความไอ้เบาเลยสอบผสมหักเริ่มต้นความเก่าความละอาก็ยังโทรหาบอกเคยบางเป็นถ้าเจ้าเส้นปัดแต่จนเก้าทั่วแรงหัวเสาโทรเข้าบัดว่าใจออนลาคุณพี่ไปใส่ใจออนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตานั่งไอลินอยู่ลำบากอยู่ลำบากขอบคุณนะคะ บ้า ขัดคอละกัดของแน่ได้ขัดคอละกัดของแน่ได้เด้อเข้าใจอายบ่เฉลยถึงเนื้อเลือบังเราเลยดอกน้องไม่เคยสายตาสอนแนวบ้าคำเดียวนั้นก็คืออายนั่นจะสายเพื่อเราคอยคุณจากเช้าจนบ่ายเสียสูงหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญละของเฮาบ่มีเสียแค่พี่บางนี้บ่หัวเสียพี่บางนี้บ่หัวมาฟังความอายเบาเลยสอบสนะฮะเริ่มต้นความเก่าความละหาก็ยังโทรหาบอกเคยบางเว้นถ้าเจ้าเส้นบัดเดจนเก้าโทรแรงว่าเสาโทรเข้าบัดว่าใจออนลาคุณพี่ไปใส่ใจออนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตานั่งไอ อยู่ลำบากอยู่ลำบาก